เออ เดี๋ยวค่อยสระ
เสียดายเด้อ เสียดายดูแค่นี้เลย
นี่ขนาดไม่มีไมค์นะ เพราะขนาดนี้เนาะแม่เนาะ ถ้ามีไมค์จะขนาดไหนนี่ ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม
คลั่งฤทธิ์ สัตว์จริงกับจริงบ่
โจรโมเด้อ
ไม่ต้องร้อง ร้องเพลง
แม่มดโจรเหมือนเตียน แม่มดเข้าจริงๆ นะนี่ ไงแน่
แม่มดโจร
แม่มดโจรเหมือนเตียนเด้อ បងប្អូនเว้ย รีบទទួលเลยจ้า